White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. And they say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting.
แนนสถานที่แห่งนี้
Streets, they scream, the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand.
เขาเรียกว่าวิ ลันดาเชียงใหม่ เป็นสถาน ที่ ที่ คือสวรรค์บนดินชัดๆอ่ะแนน
Go mad.
แนนลองมองดูรอบๆบรรยากาศของแนนสิ แนนจะรู้สึกถึงความสบายเห็นไหม แนน
ค่ะ
แล้วยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่แนนก็กำลังชื่นชมกับบรรยากาศอยู่นี่ไง
แนนนี่พี่ซีเรียสนะ
ก็พี่บอกพี่พูดให้จบก่อนแนนก็ขอดูบรรยากาศของแนนก็แล้วกัน
แนนนี่พี่ซีเรียสแนน
เอาแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้ว ทำไมดูอลังการมาก
เรานั่งอยู่ตรง หลังช้างแนนตรงนี้เขาเรียกว่าหลังช้าง
กูบกูบเขาเรียกว่ากูบ
อะไรจะกูบ
ไม่รู้เรื่อง
เรานั่งอยู่ตรงกูบช้างแนน แนนรู้ไหมกูบช้างเนี่ยเขาใช้ไม้อะไรทำแนนรู้ไหม เขาใช้ไม้โอ๊ก ที่ทำไวน์อะถังไวน์อะ
บังบังบัง
บางอะไร บางก้อนเหรอ ที่เขาใช้โอ๊กอะถังโอ๊กอะ
ระแนงไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ แล้วแนนจะขัดพี่ทำไมเนี่ยปล่อยให้พี่พูดไปเถอะไม่มีใครเขารู้หรอกแนน แล้วแนนก็มาขัดพี่ทำให้คนอื่นเขารู้หมดว่าพี่พูดไม่รู้เรื่องแนนแล้วแนนพี่ไม่คุยกับแนน
อะไรวะก็ตัวเองไม่รู้เรื่องเองก็มาโทษน้อง ชมบรรยากาศต่อดีกว่า
I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you.
แนน ไอ้นี่มันคือสวรรค์ของสวรรค์จริงๆแนน แนนรู้ไหมว่านี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
แนน มันคือน้ำตกของสวรรค์ มันทำให้พี่รู้สึกเหมือน เจ้าสมุทรแนน มันเทพโพไซดอน
เบา
อะไร
อายเขาอาย
มาอายเขาอะไรแนน แนนก็อายพี่ตลอดอะแนนมีพี่แนนก็อายพี่พี่ไม่คุยกับแนนละ
I'm gonna paint you by numbers and color you in. And if things go right, we could frame it and put you on a wall. And it's so hard to say it, but I've been here before. Now I'll surrender up my heart and swap it for yours.
กินเหมือนมันจะเยอะมากเลยนะ
ไฮชิ เอา อุ้มสิ อะไรเนี่ยแนนไม่เล่นกับพี่เลยไม่สนุกเลย แนนพี่ว่าที่นี่มันสวยจังเลยนะมันเหมือนสวรร่ค์น่ะ
ใช ก็พี่บอกว่ามันเป็นสวรรค์นี่
อุ้ยแนนนี่ห้องนอนเราใช่ไหม อุ้ยมัน นี่เรานอนกันที่นี่ใช่ไหมครับ
พี่เอคะที่นี่เนี่ยเรียกว่า ระเบียงชารีสอร์ทค่ะ
อ้าว
เป็นร้านอาหารของในนี้ ที่เห็นเนี่ยว่ามีชาเนี่ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีการ เป็น traditional ในการชงชาไม่ใช่ห้องพักใดๆทั้งสิ้น
เอาเหรอ
จริง
อุ้ยแต่พี่คิดว่าเราจะอยู่กันที่นี่ แค่นี้
ไม่แต่ที่เห็นเนี่ยคือพี่เอรู้ไหมว่าเขาเนี่ย available ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น dining เป็นร้านอาหารแล้วข้างบนเนี่ยก็คือสามารถเขาเรียกว่าเข้าแบบเป็นกรุ๊ปเป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยก็มีห้องอาหารอยู่ข้างใน และที่สำคัญไฮไลท์ของเขาอยู่ที่นู่น เป็น skylight ซึ่งเวลาที่พี่มาทานอาหารนะสมมติพี่อยากได้บรรยากาศดีๆชมบรรยากาศตอนเย็นหรือพระอาทิตย์ตกนะ ที่นี่เลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ก็นึกว่านี่คือห้องพักของเราแต่แค่นี้มันก็หรูแล้วนะพี่
งั้นพี่นอนนี่แล้วเดี๋ยวนายไปนอนวิลล่าโอเคไหม
เออพี่ขอไปนอนกับน้องด้วยกันนะ
I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down.